มาดูตอนอินโทรของ เพลงมาลีของน้าเล็กนะครับ เพลงนี้ตอนอินโทร จะอยู่ใน key E flat minor ฮะ นะครับ สาย 5 ช่องที่ 6 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 6 จากนั้นก็ขึ้นมาช่องที่ 7 8 แล้วก็ลงไป สาย 3 ช่องที่ 6 ชุดแรกจะเป็นอย่างนี้ พอชุดที่ 2 ก็เหมือนเดิมฮะสาย 5 ช่องที่ 6 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 4 6 จากนั้นก็จะสไลด์จาก 4 มา 6 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 6 ที่ 2 แล้วก็ไปเริ่มชุดแรก สลับไปเงี้ยเป็นท่อนริฟครับ พอชุดที่ 2 จากตรงเนี้ย กีตาร์เสียง octave เสียงสูงก็ จะเล่นเป็นลายของเล็กสโลสาย 3 ช่องที่13 13แล้วก็มาดันหนึ่งเสียง แล้วคลายลงมา 13 แล้ว pull off มา 11 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 13 จากนั้นก็ลงมาสาย 3 ช่องที่ 13 ดัน ลงมาสาย 2 ช่องที่ 11 แล้วก็มาดันสาย 2 ช่องที่ 14 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 11แล้วมาดันสาย 1 ช่องที่ 16แล้วก็มาดันสาย 1 ช่องที่ 19 แล้วถอยมาดันสาย 1 ช่องที่ 14 คลายลงมาแล้วก็ถอยลงมาช่องที่ 11 hammer on 11 กับ 14 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 14 pull off มา 11 แล้วก็ลงมาลงช่องที่ 14 นี่เป็นชุดแรกพอจากนั้นก็จะเป็นเสียง clean ออกสไตล์ฟังก์ ตรงนี้จะเป็นมาจากโครงสร้างของคอร์ด E flat minor ฮะ E flat minor แต่ตรงนี้นิ้วชี้ทาบตั้งแต่สาย 5 ช่องที่ 6 ลงมานะครับ นิ้วกลางสาย 2 ช่องที่ 7 เน้นสาย 3 สาย 2 เนี่ย ลงขึ้นลง ลงมาก่อนแล้วก็ค่อยสะบัด ขึ้นลง 3 ชุด 3 ครั้งนะ จากนั้นเราถึงค่อยมาลงB flat 7 E flat 7 ก็ทาบทุกสายเลยช่องที่ 6 นิ้วกลางสาย 3 ช่องที่ 7 นิ้วนางสาย 5 ช่องที่ 8 ลง แค่นี้นะครับหมดละ ท่อนกลางก็ไม่มีอะไรท่อนกลางเป็นเสียงโทรศัพท์ โซโล่กีตาร์อะไรก็ไม่มีแต่จะมีส่วนแค่นั้นเองฮะ จะมีส่วนท่อน riff ตรงนี้ ทั้งเพลงกับตอนจบแค่นั้นเองครับโอเคนะครับ